สุดว้าว ที่พักสวนน้ำที่ห้ามพลาด episode สี่ ค่ะ ถ้าอยากรู้อย่าลืมกดติดตามและกดหัวใจให้ด้วยนะคะ วันนี้มาดามขอแนะนำเขาใหญ่แฟนตาซีรีสอร์ท รีสอร์ทที่เต็มไปด้วยบรรยากาศของต้นไม้นานาพันธุ์เลยนะ ธรรมชาติมาก ๆ เลย ซึ่งมีห้องพักทั้งหมด ห้า ประเภทค่ะ มี Junior Suite Cottage Dome Triple Cottage Family Suite Pool View Family Deluxe และ Family Suite Pool Access ค่ะ และมีห้องประชุมจัดสัมมนานอกจากนี้ยังมีสวนน้ำสไตล์ไดโนเสาร์แฟนตาซีด้วยนะ ฟินมากกับอากาศร่มรื่นเย็นสบาย กลางหุบเขาผสมผสานความสดชื่นสดใสกับสีสันจี๊ดแสบตาสไลเดอร์คู่ยักษ์ค่ะ ความสูง สอง ระดับเลยนะคะ น้ำวนสระเลข แปด สนุกสุขสันต์ทั้งครอบครัวเลยค่ะ และน้ำพุดอกเห็ดสไลเดอร์เล็ก มีกิจกรรมมากมายให้ได้เล่นอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นกระเช้าชมวิว เก้าอี้ชมวิวโรยตัว เอ ที วี โกคาร์ทไวกิ้งสกีบก เหมาะมาก ๆ เลย ไม่ว่าจะมากับครอบครัวหรือมากับเพื่อนก็สนุกฟิน ๆ ได้ค่ะ ถ้าอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมสามารถดูได้ที่ใต้คอมเมนต์นะคะ